อันนี้แก้ให้ใครครับ
ของแม่คะหนูเป็นเพื่อนพยุงเข้ามา
ไม่แม่เขาแก้ให้ใคร
หนูไม่ทราบ หนู
เอาผ้าออกเอาผ้าออก
แก้ให้ลูก
แกะ เอาเอาไม่ก่อน
เอาผ้าออกไม่ปิดหรอก
เอาแมสออกเลยแม่
แก้ให้ลูกกับบรรพบุรุษ
แกให้ลูก
บรรพบุรุษเดี๋ยวเข้ามาใกล้ๆอ่าทวดเอ้ยทวดเทียดปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอา พ่อแม่พี่น้องญาติทั้งหลายที่ตายไปแล้วมาเกาะตามตัวเอาบุญหลวงพ่อไป ให้หายเจ็บหายปวดหายทุกข์หายทรมานหายโศกหายเศร้าหายหิวหายกระหายหายจากความทุรนทุรายได้บุญแล้วลูกมาบวชให้แล้วก็ขอให้ พ้นทุกข์ได้มีแต่ความสุขความเจริญเบากายเบาใจด้วยเถินอ่าไปได้วิญญาณได้บุญแล้วไป หายแล้ว เบายัง ทำอะไรนะ
อ่าเอา เอาจะวางนั่นเลย
อาปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอามาร่วมด้วยลูกหลานทำบุญให้แล้ว อ้าว
อะไร เบายังไหม
เบายัง
เบายางแม่
เบายัง
จ้า
จ้า
ยังไม่เบา
จ้า
จ้า
เราจะ
เบายังจ้า
อ้าว ปู่ย่าเขาสบายแล้วเธอยังไม่สบายสักที เขาไปกันหมดแล้วไป
ดีขึ้นไหม อ้าวดีขึ้นไหมจ๋า
ตอบไม่ตรงคำถาม